เกิดอุบัติเหตุรถชน barrier เมื่อเวลาประมาณ
อุบัติเหตุรถชนค่ะ ผู้ป่วยชายอายุ 23 ปีสงสัย
ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 2ราย
head injury ไม่รู้สึกตัว Glasgow Coma Score 3 ม่านตาไม่ตอบสนองกับแสงทั้งสองข้างเลยค่ะ
โอเค
ผู้ป่วยหญิงอายุ 25 ปี ไม่มีบาดแผลภายนอก น่าจะ seat belt มา แต่ว่ามี cardiac arrest ในที่เกิดเหตุ ได้ทำ CPR มาในรถเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาแล้ว CPR ทางนี้เลยครับ ฟิล์มดูเคสทางนู้น
เดี๋ยวหนูไปช่วยด้วยค่ะ
โทนนิกเดี๋ยวติด monitor defib นะ เช็ค EKG ว่าเป็นช็อกหรือ non shockable
ครับ
เร็ว
เดี๋ยวหมอเช็คเขานะคะ
เตรียมคิวด้วยครับ
ปอดสองข้างเท่ากันดีค่ะ
ไม่มีชีพจร EKG เป็น VF
เตรียม defib ครับ
คุณ คุณ
ชาร์จ200 จูลครับ
คุณ
ช็อคครับ
คุณ คนไข้สกอร์3ปื้มใส่ tube
พยาบาล CPR ต่อเลยครับ
28 29 30
ปื้มใส่ tube เลย
ยังเป็น VF ครับ
ชาร์จครับ ช็อคครับ